ใช่ต้องเรียนรู้ตรงนี้ก่อน
มีและรู้ด้วยอาจารย์
จากการที่เราไม่เคยคิดจะปฏิบัติ
ครับ
จิตใจอะเป็นยังไงก่อนรับรู้อารมณ์ทางปัญจทวารทางมโนทวาร เป็นยังไงแล้วต่อมาพอคิดจะปฏิบัติ เริ่ม ทำอ่ะแล้วทางปัญจทวารมันค่อยๆความรู้สึกอ่ะที่มันจะมารับรู้ว่ามันค่อยๆเลือนเลือนลางหายไป
มันจะค่อยๆเกิดขึ้น
รับก็ไม่ชัดเจนเพราะมันไปรวมนิ่งอยู่ที่ใจแล้ว เนี่ยถ้าไม่รู้ตรงนี้ปฏิบัติไม่ได้หรอก
อ๋อผมรู้อาจารย์
ดังนั้นให้เรียนรู้ว่าเริ่มคิดยังไง ถ้าอีกกรณีหนึ่งคือตั้งใจหรือตั้งท่าตัวนี้เริ่มต้นเนี่ย
ไม่ผมไม่เป็นครับ
ไม่เป็นไม่ได้เนี่ยเมื่อกี้ที่บอกว่ารู้อะตรงนั้นนะที่เริ่มจะปฏิบัติตรงนั้นแหละ เริ่มคิดว่าจะปฏิบัติอ่ะ
ใช่อาจารย์มันจิตจิตมันชักชวนเราอะ
อ้าวตรงนี้นะเราไปรู้ตรงนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้จิตที่ชักชวนตรงนี้
ครับ
แล้วก่อนหน้านั้นน่ะไม่มีจิตชักชวนเป็นยังไง รู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นยังไงปกติธรรมดาธรรมชาติไหม
ไม่อาจารย์
และพอมีจิตคิดจะชักชวนน่ะมันไปยังไง
มันมีความอยากอาจารย์
นั่นที่มันทำยังไงต่อมามันรวมที่ไหนมันนิ่งที่ไหน
มันมันอยากแล้วมันรวมอยู่ที่ใจแล้วก็บอกว่าไปได้เวลาแล้ว
นั่นน่ะตรงนี้ให้เรียนรู้ให้เรียนรู้ตรงนี้นะถ้าไม่ได้รู้ตรงนี้ท่านปฏิบัติไปเถอะกี่เดือนกี่ปีก็ไม่ได้รู้จักกับเขาหรอก
เราก็ไปนั่งไปเดิน เป็นเพราะอะไรอะครับอาจารย์
เพราะมันไม่มีการศึกษาเรียนรู้ไม่มีสังเกตอะไร แล้วพอจะรู้อีกทีมันก็รวมมันก็นิ่งมันก็เข้าถ้ำแล้ว แต่จุดเริ่มต้นนะไม่รู้
ถ้าจุดเริ่มต้นเกิดขึ้นมาแบบนี้อาจารย์จะให้ผมรับมือมันยังไง
ให้รู้เฉยๆว่าเนี่ยเราเริ่มจะปฏิบัตินะเริ่มมีการชักชวนแล้วนะ
ครับครับ
ที่ผมบอกให้เลิกอ่ะมันต้องรู้ตรงนี้ถึงเลิกได้ถ้าไม่รู้ตรงนี้เลิกไม่ได้
อ๋อ
มันเลิกไม่เป็นหรอกเพราะมันไม่รู้ว่ามันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่
ผมเข้าใจละ
มันต้องเข้าใจจุดเริ่มต้น ว่ามันคิดยังไงมันตั้งท่ายังไง มันชักชวนยังไง แล้วมันเริ่มนิ่งยังไงสงบอะไรเนี่ยมันไปอีกขั้นตอนหนึ่งแต่จุดเริ่มต้นอ่ะ
ผมเห็นบ่อย
มันเริ่ม เปลี่ยนแปลงยังไงจิตใจอ่ะเริ่มคิดยังไง
เอ่อ ถ้าคุยกับอาจารย์นะครับขนาดผมคุยกับอาจารย์เนี่ย ถ้าเวลาผมคุยกับพระปฏิบัติมาทางสมถะนะอาจารย์เวลาคุยกันปุ๊บเนี่ยผมจะปล่อยจิตเนี่ย ให้ดิ่งเลยอาจารย์แล้วเข้าถูกความสงบเลย แต่เวลาผมมาคุยกับอาจารย์เนี่ย ตัวนั้นน่ะ มันเหมือนความเคยชินอาจารย์มันเหมือนกับมันจะดิ่งแต่ผมอะต้องใช้สติสัมปชัญญะผมต้องเปิดทวารน่ะเพื่อที่จะไม่ให้ลงไปสู่ ไปเข้าถ้ำอาจารย์เนี่ยเวลาผมคุยกับอาจารย์เนี่ยตัวนั้นน่ะ
เอาลองลองลองยกตัวอย่างว่าเอาเวลามันเข้าถ้ำอ่ะ
ครับ
แล้วผมพูดไปอ่ะมันรู้เรื่องทุกคำไหม
รู้ครับอาจารย์เพียงแต่มันจะตัดบรรยากาศภายนอกหมดเลย ผมผม
ไม่อย่างที่ที่เคยรวมที่เป็นสมาธิที่เข้าถ้ำแล้วพอนั้นแล้วจะฟังคนอื่นรู้เรื่องไหม
ครับ รู้ครับอาจารย์คือคือเป็นอย่างนี้ผมจะเล่าตัวอย่างตอนที่ผมไปเรียนกับอาจารย์พินโย อาจารย์ก็สอนผมแล้วก็มีคนมาตัดหญ้าอาจารย์ อาจารย์น่ะสอนผมไม่ได้แต่ผมรู้ว่า มันมีคนมาตัดหญ้าแล้วเสียงมันดังมากผมก็ ใช้สมถะเลยอาจารย์ผมตัดเลยผมไม่สนใจเลยผมตัดเสียงตัดหญ้าออกหายไปไม่เกินห้าวินาทีอ่ะแล้วผมก็มาฟังในสิ่งที่อาจารย์พูด อาจารย์พูดเนี่ยผมฟังรู้เรื่องนะครับแต่เสียงตัดหญ้าเนี่ยไม่กวนผมเลยเพราะผม ตัดเลยอาจารย์แล้วก็เพ่งไปที่ตัวอาจารย์นะครับ ผม เนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมเป็น ถ้าผมคุยกับอาจารย์เนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยสมมติว่าถ้ามีเสียงนกเสียงอะไรที่ผมไม่ค่อยได้ยินเนี่ยก็เพราะว่าผมอะ ไปเพ่งอยู่กับอาจารย์ไปสิ่งที่อาจารย์พูด
ทีนี้ต้องไม่เพ่ง รับรู้อารมณ์เท่าที่ปรากฏเฉพาะหน้า
ถ้า ถ้ามันไม่เพ่งมันจะไม่นิ่งนะอาจารย์
แล้วเสียงอื่นที่มาปรากฏเช่นเสียงนกร้อง
ครับ
เสียงรถวิ่ง
ครับ
มันก็พร้อมที่จะรับรู้ด้วย
อ่าตั้งแต่ผมนั่งคุยกับอาจารย์เนี่ยผมไม่ได้ยินเสียงรถรถวิ่งเลย
โอ้ยมันวิ่งตลอดเวลา
เนี่ยผมเพิ่งได้ยินเมื่อกี้เนี่ยตลอดที่นั่งมาเนี่ย
นั่นน่ะสิเนี่ยมันไอ้ไอ้ที่ที่มันรวมๆนิ่งๆอ่ะมันมันไม่รับรู้อารมณ์เท่าที่ควร
ผมไม่ได้ยินเลย
ปกติมันต้องรับรู้ได้ทุกอารมณ์ทุกทวารทุกวิญญาณ
ครับ แต่ผมฟังอาจารย์รู้เรื่องนะ
ก็รู้เรื่องอะทีแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะรู้เรื่องตรงเนี้ย
ครับ
มันไอ้เสียงปรากฏมันต้องได้ยินด้วย
ไม่ได้
รูปที่มาปรากฏมันต้องเห็นด้วย มันต้องเห็นรอบทิศทางได้ทั้งหกอารมณ์หกทวาร ไม่ใช่เอาเฉพาะ เสียงที่ได้ยินอย่างเดียว แต่ลองไปพิจารณาดูนะที่ได้ยินอย่างเดียวแล้วรู้เรื่อง
ครับ
กับที่ไม่รับรู้อะไรอารมณ์อื่นเลยทางตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจ
ครับ
แล้วต่อมาเอาต่อมาไอ้ที่ฟังรู้เรื่องเนี่ย คิดนึกปรุงแต่งมีไหม
มีครับเป็นช่วงๆ
เออ เออเนี่ยมันไม่ไอตอนที่คิดนึกปรุงแต่งอ่ะหรือตอนฟุ้งซ่านอ่ะ มันไม่ได้ฟังรู้เรื่องแล้วล่ะ เพราะว่ามันมันเร็วมากอ่ะมันจะเปลี่ยนจากการได้ยินทางหู
อ๋อมัน มันหายไป ไปที่ความปรุงแต่งทางใจใช่ครับอาจารย์
มันไปรู้ทางใจแล้วเนี่ยอ่าให้เรียนรู้อย่างเนี้ยแม้แต่เสียงนกร้องเสียงรถวิ่งอ่ะ
อ๋อ ครับ
เวลาไปได้ยินมันมันก็สลับกันกับการได้ยินแทนที่จะรู้ตรงนี้เรื่องตรงนี้นะมันก็ไปรู้เสียงรู้นู่นนี่นั่นนะมันมันคือคือเปลี่ยนอารมณ์ ทางหูเหมือนกันแต่ว่ามันเปลี่ยนอารมณ์จากการได้ยิน
ครับ
ตรงนี้นะที่สนทนากัน
ครับ ครับ
กลับไปได้ยินเสียงนกร้องบ้าง ได้ยินเสียงรถวิ่งบ้าง
ครับ
เนี่ยแล้วบางทีทางตามันก็มาเห็นนี่บ้างไปทางโน้นบ้างทางนี้บ้างเนี่ยมันต้องไปทุกอารมณ์ทุกทวาร และทีนี้ไอ้ที่เห็นอย่างเดียวอย่างเนี้ย และอารมณ์อื่นมันไม่รับรู้อะ แล้วมันจะมีการ รู้อยู่ที่ใจอีกหรือเปล่า ไอ้ที่ว่ารู้เฉพาะได้ยินเสียงเนี่ยรู้เรื่องเนี่ยมันรู้อยู่ที่ใจหรือเปล่า
อ๋อ
มันผ่านหูไหม ลองปิดหูสิ
ไม่ได้ยินสิอาจารย์
เออมันผ่านหูก่อนใช่ไหม เออเนี่ยต้องมาเรียนรู้มันเป็นสองทวารที่ผมบอกแล้วอะทางหูได้ยิน
ครับ
เนี่ยรถมาก็ได้ยิน แล้วมันลงทางใจทางใจก็รับรู้ มันมีสองทวารสองอารมณ์ แต่ของท่านน่ะมีอารมณ์เดียวใช่ไหมรับรู้อย่างเดียว
อารมณ์เดียว ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหม แต่เสียงอื่นมาไม่รับรู้
ผมไม่สนใจนะ
เออเอาเอาเอาอย่างนั้นก็ได้แล้วแต่เอาให้รู้เรื่องในการ ปฏิบัติฟังแล้วเข้าใจเอาไปใช้ให้ถูกก็แล้วกัน
ไม่ครับถ้าเป็นแบบนั้น เดี๋ยวผมก็ลงอีรูปเดิมอีกเพราะมันเคยชินอาจารย์
เอา
ต้องเอามันออกมาอาจารย์แล้วก็ตัดตัดเรื่องพวกนี้ออกแล้วก็ปฏิบัติมันมันรื้อ
เอา เอาเอาท่าน
รื้อทำใหม่หมดเลยอะอาจารย์
เอาท่านไปบริหารจัดการเอาแล้วกัน
ครับอาจารย์แต่ผมเข้าใจทุกอย่างในสิ่งที่อาจารย์พูดครับ ทุกเรื่องเลย
เข้าใจขั้นการฟังก่อนแล้วก็เอาไปใช้เนี่ย
ใช่ครับ อีกเรื่องหนึ่งครับอาจารย์
อีกเรื่องหนึ่งจะถูกหรือไม่ถูกนี่ต้องอีกเรื่องหนึ่งแล้วถ้ายังไงมันถูกหรือไม่ถูกก็มา
อีกเรื่องหนึ่งครับ ครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่ครับใช่ครับ
เออเล่าสู่กันฟังอีกที
ครับ
เพราะฉะนั้นมันต้องคุยกันบ่อยๆคุยทำความเข้าใจแล้วก็
ครับ
ไปปฏิบัติด้วย
ครับ
ท่านอุปมาการเจริญวิปัสสนาเนี่ยเหมือน คนสอนว่ายน้ำบนบก
ฮะแต่ไม่
ต้องทำมืออย่างนี้นะต้องทำเท้าอย่างนี้นะต้องโผล่หัวขึ้นมาหายใจนะ
อ่าแต่ไม่ยอมลง ครับ
เนี่ยสอนเรื่องคนว่ายน้ำบนบก
ครับ ครับ
แต่พอเวลาลงไปในน้ำมาว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า ถ้าคนว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวก็จมน้ำตาย
ครับ
เพราะฉะนั้นให้เรียนแบบ วิปัสสนานี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปลงน้ำไปปฏิบัติเอาไปใช้
ครับ
นะแล้วก็ดูว่าเนี่ยตอนวิปัสสนาเนี่ย
ผมเริ่มได้ยินเสียงรถแล้วอาจารย์
เออแล้วเมื่อกี้ตั้งนานเนี่ยคุยกันมาตั้งนานไม่ได้ยิน
ไม่ผมไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินเลยอาจารย์ไม่ได้ยินเลย
เออ เนี่ยมันทำที่ผมบอกว่าทำให้สภาพจิตเสีย เสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติมัน ประสาทหูก็ดีแต่ไม่ได้ยินเนี่ยเนี่ย
ผมนึกว่า มันเป็นเรื่องที่ดีนะอาจารย์
โอ้ย ประสาทหูดีอ่ะมันต้องได้ยิน แต่ถ้าประสาทหูดีแต่ไม่ได้ยินเนี่ยมันผิดปกติ ผิดธรรมชาติ เออ มันมันทำให้เสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติ
วันนี้ผม
เนี่ย
ฝึกผิดไปหมดแล้ว
พอเสียงนกร้องก็ได้ยิน
ได้ยินครับได้ยินพร้อมเสียงรถเลยอาจารย์
เนี่ย เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มจะเจริญวิปัสสนาได้แล้วเริ่มออกจากถ้ำแล้ว แต่อย่างนี้ก็พอคุยกันได้เรื่องวิปัสสนาแต่ถ้ายังไม่รู้เรื่องแล้วก็โอ้เลิกดีกว่า
ผมเริ่มมีกำลังใจแล้ว
เหนื่อยนะเพราะคุยแล้วไม่รู้เรื่องเอาไปใช้ไม่ได้
ครับ เป็นผมว่ากลายเป็นว่าตอนนี้ผมนั่งฟังอาจารย์เนี่ยผมต้องฝึกไปด้วยนะอาจารย์ไม่งั้นมันจะไม่รู้เลย
ก็ ก็มันจากการฟัง แล้วก็มันจะมีการเรียนรู้ไปด้วย
ครับ ครับ
เนี่ยพอเรียนรู้ที่ผมบอกว่าเวลาคุยเนี่ยเวลาฟังเนี่ยแล้วเสียงอื่นมันมาเอาเช่นเสียงนกร้องเสียงรถวิ่งอ่ะ
ครับ
แล้วประสาทหูยังดีมันก็ต้องรับรู้สิ
ครับ
แต่ว่าไอ้เสียงน่ะเสียงทั้งอื่นน่ะ มันต่างกับเสียงที่ผมพูดและได้ยินใช่ไหมอันนั้นมันเพียงแต่รับรู้ว่าไอ้นี่เป็นเสียงนกร้องอันนี้เป็นเสียง
ใช่ใช่ รถวิ่ง
รถเท่านั้นเองมันต่างกันกับเสียงที่พูดเนี่ยพูดเนี่ยมันเป็นบัญญัติ
ครับ
เป็นสื่อความหมายให้รู้
อ๋อ
แต่เสียงนกร้องไม่ต้องไปบอกมันว่าเสียงนกหรอกเราได้ยินเราก็รู้แล้วนี่คือเสียงนกแล้วต่างจากเสียงรถไหมเนี่ยมันก็ต่างกัน แล้วเวลาเสียงรถก็ไม่ต้องบอกไอ้นี่เสียงรถสิบล้อนี่เสียงรถหกล้อห้าล้อสิบล้ออะไรไม่ต้องบอก
ครับครับ
ให้รู้ว่าไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นเสียงรถไอ้นี่มันเป็นเสียงนกอันนี้เสียงที่พูดที่คุยแล้วก็ทำความเข้าใจ
มันคือเสียงรถ เสียงนกร้อง ผม ผมจะสารภาพอาจารย์ว่าเมื่อวานเนี่ย ผมไม่ได้ยินทั้งเสียงนกร้องแล้วก็เสียงรถเลยครับตลอดการสนทนาเป็นชั่วโมงอะอาจารย์
เออแล้ววันนี้ได้ยินแล้วมันเป็นยังไงมันต่างกับที่ไม่ได้ยินยังไง
ผม ไม่ผมมีความรู้สึกว่า มันจะมีเสียงหลากหลายขึ้นนะอาจารย์
ก็ใช่เพราะธรรมชาติของมันน่ะมันมีอย่างนี้ แต่ถ้าถ้าท่านไปทำให้มันผิดปกติธรรมดาธรรมชาติน่ะมันจะไม่รับรู้ ประสาทหูก็ดีแต่ไม่ได้ยินเนี่ยมันผิดปกตินะ ที่ผมบอกว่ามันเสียความรู้สึก รู้ตามธรรมชาติไปนี่แหละ สภาพจิตมันเสีย
นี่ผมเข้าใจผิดมาตลอดเลยนะอาจารย์
เพราะนั้นที่ทำความเข้าใจใหม่
โอ้ อะ
ถ้าหากว่าท่านเข้าใจจุดนี้แล้วมันถึงจะเจริญวิปัสสนาได้
ผมเริ่มเข้าใจแล้วครับ
ถ้าไม่เข้าใจจุดนี้เจริญไม่ได้หรอกเพราะวิปัสสนามันต้องรู้ทั้งหกอารมณ์หกทวารหกวิญญาณ ทำไมต้องมารู้ทั้งหกอารมณ์หกทวารหกวิญญาณเพราะกิเลสมันเกิดที่หกอารมณ์หกทวารหกวิญญาณ ถ้าไปรู้เฉพาะที่ใจทวารเดียวอะและอีกห้าทวารน่ะกิเลสมันก็เกิดนั้นจะไปละกันยังไง หรือว่าละที่ใจได้แล้วเดี๋ยวทางปัญจทวารก็ละไปด้วย
ก็นี่
ก็ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ความหมายอันนั้น ใช่ไหมฮะ มันไม่รับรู้อ่ะ ประสาทหูก็ดี แต่มันไม่รับรู้อารมณ์ สัทธารมณ์เสียงต่างๆที่มันมาปรากฏนี่เนี่ยผิดปกติธรรมดา เรียกว่าสภาพจิตเสีย
ครับ
สภาพจิตทางหูอ่ะเรียกว่าโสตะ โสตวิญญาณเนี่ยมันเสียนะ เออมันไม่ใช่เสียดอกแต่มันไม่รับรู้เท่าที่ควร มันไม่เสียมันดีประสาทหูดีแต่มันไม่รับรู้เท่าที่ควรเนี่ยมันไปรู้ที่ไหนก็ไม่รู้อะไปเข้าถ้ำ เออ ก็ออกจากถ้ำดิแล้วก็มาเรียนรู้
โอ้โหอาจารย์อาจารย์ต้อง
ให้อารมณ์มันเสนอมันสอนเราบ้าง
ผมเดินไปไกลมากเลยนะอาจารย์ผมกำลังเดินออกมาอยู่อาจารย์
เออกลับมาใกล้ๆเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะฮะ จริงๆแล้วธรรมชาติตรงเนี้ยมันอยู่รอบทิศทางรอบตัวตั้งแต่ตื่นจนหลับ แล้วธรรมชาติเนี่ยมันเป็นของจริงมันนิ่งเป็นใบ้
อืม
นะ แต่ที่สงบสงบนี่มันก็คล้ายๆกับเป็นใบ้เหมือนกันนะไม่มีคำพูดอะไรหรอกแต่ที่ผมบอกว่าของจริงมันนิ่งเป็นใบ้ตรงเนี้ย มันไม่มีคำพูดอะไร ธรรมชาติที่เห็น
รู้หมดแล้ว
ธรรมชาติที่ได้ยิน
เข้าใจหมดแล้ว
นะมันไม่มีคำพูดอะไร ใช่ไหมฮะ แต่เราถ้าเรามีคำพูดนะเราไปบอกมันได้นามเห็นนะนามได้ยินนะเนี่ยถ้ามีคำพูดอย่างนั้นไม่ใช่ของจริงหรอก
ยังยังไม่รู้
เออแล้วก็เวลารูปอะ รูปนั่งรูปนอนรูปยืนรูปเดินอะมันเป็นคำพูดแต่เวลาเป็นความรู้สึกตัว มันเป็น ปรมัตถ์ ทั้งตัวผู้ดู ที่เป็นนามธรรมอะ
ครับ
และสิ่งที่ถูกดูที่เป็นรูปธรรมเป็นปรมัตถ์เป็นหนังใบ้อะดูหนังใบ้
อืม
เนี่ยอย่างพอความรู้สึกตัวแล้วมารู้รูปที่นั่ง
ครับ
มันเป็นหนังใบ้ทั้งคู่อะเราดูหนังใบ้ ไม่ใช่รู้อยู่ที่ใจนะมารู้อยู่ที่กายนะเนี่ยย้ายออกมา แต่รู้อยู่ที่ใจอีกก็ไม่เอาแล้ว คุยกันไม่รู้เรื่องอะอย่างนั้นนะ
ผมต้องให้เอ่อผมต้องเปลี่ยนตรงนี้อาจารย์
ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ทั้งหมดโดยสิ้นเชิง ไม่ใช่เปลี่ยนบางส่วนนะ เปลี่ยนทั้งหมดที่ทำทำมานั่นแหละ เลิกทำทั้งหมดตั้งแต่เริ่มคิดจะทำ คิดจะกำหนดคิดจะดูเลิกตรงนั้นให้หมดไอ้ที่เป็นสมถะภาวนาต้องเลิกตรงนั้น แล้วมาเจริญวิปัสสนามาเรียนรู้ทุกอารมณ์ทุกทวารทุกวิญญาณ ถ้าเรียนรู้ตรงนี้ได้ก็สะดวกนะแล้วเดี๋ยวมันมาเองไอ้ที่ทำไว้นั่นแหละไม่ต้องคิดจะทำไม่ต้องคิดอะไรหรอก พอกายสงบจิตสงบเดี๋ยวมันมาแล้ว
เหมือนมันเป็นบาทเป็นฐานอยู่แล้วใช่ไหมครับ
มันมีอยู่แล้วเพราะว่าเราทำมันจนคุ้นเคยจนชำนาญ
ครับ
ใช่ไหมเป็นปกติของของเราอยู่แล้วเราฝึกมันไว้จนชำนาญแล้ว ทีนี้เราเลิกทำแบบนั้นนะเดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวความรู้สึกมันจะต่างกันที่เราตั้งใจจะดำจะดูจะกำหนด กับที่เราไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้นไม่ได้คิดจะดูจะกำหนดอะไรแล้วก็มันก็มา เนี่ยเหมือนเสียงเราไม่ได้ตั้งใจจะฟังมันหรอกพอมันปรากฏมันก็ได้ยินพอมันหายมันก็หายไป
มันเหมือนเป็นสภาวะจิตที่มันรับรู้ได้